ข้องใจกันอยู่เรื่องน้ำตกนางรองเอาอย่างนี้ละกันสาลิกานางรองวังตะไคร้นครนายกอะตรงไหนเอาแถวนั้นน้ำเยอะเนี่ยมันตรงไหนกันแน่
ค่ะ
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้ยิง teaser เอาไว้สรุปท้องไม่ท้องบอกนิดนึง
เดี๋ยวไปพูดวันจันทร์ดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวเขาด่าเอา
ไม่เอาไปวันจันทร์เถอะ
รู้วันนี้
ไม่เอาวันจันทร์ดีกว่า
วันจันทร์ในงานแถลงข่าวเปิดตัว MV เหรอ
เอางั้นดีกว่าเอาไปนี่
จริงเหรอ จะพูดไหมเอาวันจันทร์
ไม่เดี๋ยววันจันทร์ดีกว่า
ก็ MV
เอาฝรั่งเศสดีกว่าไปฝรั่งเศสก่อน
คืออย่างนี้ฮะเมื่อวาน
อุ้ยคันปากอยากจะเล่าเรื่องนี้เหลือเกิน
ขันปากอยู่ช่อง 7
ไปแล้ว
ไป
เอาเหรอ
ไม่
แล้วไปแล้ว
เอาไปแล้ว
อยู่แล้วเอาไปฝรั่งเศส
นี่ฮะมันมีข่าวออกมาเพราะว่าสำนักข่าวนะฮะระดับโลกนะฮะ CNN รายงานจากกรุงปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่ารัฐสภาฝรั่งเศสตอนนี้กำลังพิจารณาร่างกฎหมายควบคุมพฤติกรรมการคลั่งผอมฮะเพราะว่าเขา
ฮะ
อ่า
ไปทำการสำรวจมาเขาบอกว่าดัชนีมวลกายชนีฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ
ชนี
ค่ะ
ผอมผิด
เดี๋ยวดัชนีมวลกายชนีฝรั่งเศส
ผู้หญิงฝรั่งเศสเนี่ยมีความผอมมากที่สุดในยุโรปตะวันตกหมายความว่าเขาทำการสำรวจมาว่า
เออ
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะผอมผิดปกติจนอันตรายต่อสุขภาพ
ก็เขา
เป็นยังไงพี่บุ๋ม
ก็บางคนเนี่ยคลั่งผอมถึงขนาดที่ว่ากลืนสำลีลงไปในกระเพาะอาหารนะคะ
ฮะ
เพื่อให้กินอาหารได้น้อยลงค่ะ แล้วก็ถึงขนาดที่ว่าหลายๆสำนัก ที่เป็นนิตยสารดังๆนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องคอยมานั่งลบกระดูกสันหลังนะคะของนางแบบค่ะเพราะว่ามันดูผอมจนเกินไป
ตาย
โดยที่ทางรัฐสภานะคะก็จะออกกฎหมายมาว่าให้ทางพวก
คนทำงาน
โมเดลลิ่งทั้งหลายเนี่ยนะคะโมเดลลิ่งทั้งหลายต้องมี ถามในแบบนางแบบนะคะ เรื่องของใบรับรองแพทย์นะคะ ว่ามวลดัชนีมวลกายหรือ BMI เนี่ย
ครับ
ห้ามต่ำกว่า 18 ค่ะ
ถ้าต่ำกว่านั้นนี่คือไม่ได้เลยผิดกฎหมาย
คือพูดง่ายๆเอาง่ายๆภาษาที่ฟังง่ายๆก็คือ
ผอมเกินไป
อ่า
ถ้านางแบบนายแบบจะทำงานคุณต้องไปให้แพทย์ออกเอกสารรับรองว่าคุณเนี่ยมีสรีระที่สมส่วน
ค่ะ อืม อืม
เมื่อสมส่วนแล้วจึงเอาแบบนี้ไปขึ้นแคทวอล์กแล้วทำงานได้เอาไปให้คนจัดงาน
อ๋อ
fashion week
ค่ะ
magazine ถ่ายโฆษณา
เอางี้ เหมือนใบ certificate
ใช
ใช่
เหมือน pedigree เหมือนหมา
่ ใช่
อุยตาย
ว้ายไม่ถึ
ก็หมาก็ เนี่ยได้รับการรับรอง pedigree
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
คือเขาบอกว่าสมาชิกรัฐสภานะฮะคือเป็นนายแพทย์โอลิเวียเนี่ยนะฮะวีรันเนี่ยบอกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายด้านสาธารณสุขที่สำคัญนะฮะแล้วก็ต้องเป็นถึงเวลาแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องสร้างค่านิยมและก็สร้างพฤติกรรมที่ถูกต้องให้กับชาวฝรั่งเศสโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะที่ปัจจุบันนี้มีรูปร่างผอมจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพเพราะว่าพฤติกรรมการคลั่งผอม
ค่ะ อืม โอ้โหขาเล็กมากอะ นี่ นี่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 
ในฝรั่งเศสเนี่ย
โอ้
อย่างคนนี้ที่เคยโฆษณาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็ไม่ไหวนะ
ที่เป็นโรค anorexia เนี่ยนะคะ เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
อุ้ย
ไม่คือรัฐบาลฝรั่งเศสเขาบอกว่า มันเป็นปัญหาสังคมทางสาธารณสุขนะเพราะว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยฝังความเชื่อที่ผิดๆมายาวนานหลายสิบปีว่าการผอมคือสิ่งที่ดี
ค่ะ
จริงมันไม่ใช่หรอกคุณผู้ชมบางทีเดี๋ยวนี้เห็นเยาวชนของชาติเราเนี่ยนะ
อืม ของไทยเองก็เป็น
กิน กินแล้วอาเจียนแล้วกินอยากจะกินแต่ไม่กินอยากจะกินนู่นกินนี่ไม่กินอาหารไม่ครบสารอาหารไม่ก็ไม่ครบ
แล้วก็เพิ่งโตเองนะรูปร่างก็เพิ่งโตแล้วก็มานั่งหยิบเอวตัวเองแล้วบอกตายฉันอ้วนแล้ว
และ อ้วน
อ้วนตรงไหน
ก็นี่ไงเขาบอกว่าวัยรุ่นนะฮะในฝรั่งเศสเนี่ย 30,000 ถึง 40,000 คนเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยทนทุกข์ทรมาน
เออ
กับการ อดอาหารให้ตัวเองผอมเพราะว่านี่คือความเชื่อที่ผิดเป็นหนังหุ้มกระดูกแล้วกลายเป็นอีกอันหนึ่งก็คือโรคอะนอเร็กเซีย
โอ้โห ไอ้ยา
โอ้ตาย
เอ้ย
คุณบุ๋ม
ตายตายแล้วตาย
ขนลุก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 
กินเข้าไปก
แล้ว โอิ
นเสร็จอยากกิ้นแล้วก็ล้วงคออ้วกพูดง่ายๆอาเจียนออกมาเขาบอกว่านี่เป็นปัญหาสังคมของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกฎหมายบังคับใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่นของฝรั่งเศสซึ่งถือเป็นแฟชั่นโลกเมืองศูนย์กลางแฟชั่นโลกเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยให้คนทั้งโลกเนี่ยหันมามองเรื่องนี้
เอ้ย อืม
ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเขามีความละเอียดอ่อนด้านกฎหมายต่างๆเพื่อประชาชนของเขาแ
ครับ
ค่ะ
ต่กฎหมายเรื่องนี้เป็นกฎหมายใหม่ที่โลกใบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงถ้าฝรั่งเศสประกาศใช้ได้ปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าอังกฤษนะหรือว่า
อืม
นิวยอร์กในอเมริกาอาจจะใช้ได้
จริงๆแล้วมีประเทศอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมอิสราเอลอิตาลีสเปนก็จะออกกฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันใช่แล้วล่ะค่ะดังนั้น
แบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ประเทศไทยเองจริงๆเราก็ต้องคุยกันแล้วนะคะเพราะว่าปัจจุบันเท่าที่บุ๋มสังเกตแล้วก็แม้กระทั่งบนหน้าสื่อมวลชนเองเนี่ยก็ใช้คำว่าผอมเนี่ยเป็นคำนำคุณค่านิยมของชีวิตด้วย
ใช่
ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องค่ะ
ฉันว่าประเทศไทยคงอีกไกลกับกฎหมายแบบนี้เอากฎหมายที่ผ่านมาปัจจุบันให้ผ่านกันซะก่อนเถอะ
เรา อย่างเราเนี่ยไม่เป็นนายแบบนางแบบเนี่ยเราไม่ผิดกฎหมายแน่นอนเรานี่
เราเกินนะ
ผมกับพี่บอยเนี่ยนะเกือบ 120 โลแล้วยังไม่คิดว่าตัวเองอ้วนเลยยังได้กินได้อีก
เกิน
คิ
ไม่คิดหรอก
ดแต่ฉันงงปนัดดามากเลยปนัดดาหลายคนบอกอุ้ยปนัดดาอ้วนถ้าปนัดดาอ้วนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
แล้วยังไงคะแล้วสุดท้องไหม
อืม
ไม่ท้องค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว วันจันทร์ดีกว่า
บอกไปแล้ว
วันจันทร์
วันจันทร์
ไม่ท้อง
อ๋อเหรอ
เขาเขียนมาถามหน้า SMS แล้วต้องบอกเขาก่อนไม่ท้องค่ะแค่อ้วนค่ะ
เอาเหรอ อ่ะนะ เสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวไหน
อ้วนเหรอเนี่ย
อ้วนค่ะ
ไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
ไม่แล้วเป็นนางงามอ้วนได้เหรอ
อืม
ก็เนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เข้ามา